รู้ไหมครับว่าโดรนของเราทนแรงลมได้มากน้อยแค่ไหน โดยปกติเราก็จะต้องดูจากสเปคของตัวโดรนใช่ไหมครับว่าเขาทนแรงลมอยู่ในเลเวลเท่าไหร่ ซึ่งการบอกแรงลมเป็นระบบเลเวลเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่เราเรียกว่ามาตรฐานโบฟอร์ดครับหรือว่า beaufort scale อันนี้จะเป็นการบอกความเร็วลมโดยที่เปรียบเทียบกับสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าในทะเลนะฮะคนที่คิดระบบนี้เองเนี่ยก็คือเซอร์ฟรานซิสโบฟอร์ดซึ่งเราจะดูเทียบกับสภาพแวดล้อม มีสเกลหรือว่ามีเลเวลบอกตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบสอง ก็คือเป็น สิบสาม ระดับ อย่างตัวนี้ ดี เจ ไอ Flip เขาบอกว่าทนแรงลมในระดับเลเวล ห้า ถ้ามาเทียบในมาตรฐานโบฟอร์ดก็จะเป็นความเร็วลมช่วงประมาณตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหรือว่าถ้าเทียบกับสภาพแวดล้อมเองเนี่ยก็กิ่งไม้เริ่มมีการสั่นไหวแล้วนะครับ คนเดินเนี่ยยังต้านลมได้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าลมเริ่มแรงแล้วนะฮะเราจะรู้สึกว่าเวลาเราเดินเนี่ยจะต้องต้านลม หรือถ้าเป็นทะเลก็จะเป็นมีคลื่นพอสมควร แล้วก็คลื่นเนี่ยเริ่มแตกเป็นฟองสีขาวนั่นคือความเร็วลมในระดับเลเวลไฟครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราจะบินโดรนได้ไหมนะฮะเราสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อมรอบข้างได้ว่าความเร็วลมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ